ความหมายของสิทธิเสรีภาพ สิทธินะคะก็คือประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครองให้แก่บุคคลในการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ เสรีภาพนะคะก็คือความมีอิสระในการที่จะกระทำใดๆ โดยที่ไม่ไปล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่นค่ะ
ส่วนที่ แปด สิทธิเสรีภาพในการศึกษา มาตราการแก้ไขนะคะ ในมาตรา ห้าสิบ ระบุไว้ว่า บุคคลย่อมมีเสรีภาพในทางวิชาการ ทั้งการศึกษา อบรม การเรียนการสอน การวิจัย พร้อมทั้งการเผยแพร่วิจัยเป็นไปตามหลักวิชาการ ย่อมต้องได้รับการคุ้มครอง ทั้งนี้ต้องไม่ขัดต่อบทบาทหน้าที่ของบุคคล หรือขัดต่อศีลธรรมอันดีของประชาชนด้วย จากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ทำให้เราสัมผัสได้อย่างหนึ่งว่า สิทธิทางการศึกษาค่ะ ทำให้ทุกคนมีโอกาสเสมอกัน สำหรับการได้รับการศึกษาอย่างถูกต้อง จนกลายเป็นหน้าที่เสมอกันสำหรับการศึกษาในหลักสูตรแกนกลาง อย่างน้อยนะคะที่สุดของคนไทยนะคะ ทุกคนในยุคนี้ก็จะได้รับการศึกษาขั้นต่ำทั้งหมด สิบสอง ปีค่ะ เป็นการศึกษาที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่การเรียนรู้เพื่อเอาตัวรอดแล้วนำไปต่อสู้กับสังคมเหมือนในอดีตต่อไปค่ะ การเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุดจากสังคมนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้มากน้อยขนาดไหนนะคะ ประเทศไทยค่ะ จึงให้สิทธิ์ทางด้านการศึกษาอย่างเต็มที่นะคะ ให้แก่บุคคลต่างๆนะคะ ให้เขาเนี่ยอยากที่จะปฏิบัติตามสิทธินั้นนะคะ อย่างเหมาะสม การศึกษานะคะก็คือเรื่องที่ดีที่ทุกคนนะคะ ควรที่จะได้รับอย่างน้อยก็คือประสบการณ์เบื้องต้นของชีวิตค่ะ ในการที่จะนำเอาทฤษฎีจากการเรียนรู้ต่างๆในชีวิตนี้นะคะ ไปปรับใช้ในอนาคตและก่อให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดนั่นเองค่ะ
ผลที่ได้รับจากการเคารพสิทธิและเสรีภาพ หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างรากฐานประชาธิปไตย สอง ลดความขัดแย้งข้อพิพาทระหว่างกัน สาม สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนและสังคม สี่ สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ช่อง Wanwisa Paplearn เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ